เอ้ามาแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว พี่น้องป้องไปสวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุภูทุกคนครับผมธรา Channel มาอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ยเห็นเด็ดอันนี้ไว้แมงวันมาอย่างอีกเนาะเมนูอย่างครับเมนูพี่น้องป้องไปเลย นึกขึ้นได้ครับหิวเข่าวแล้วมาเนี่ย นี่ครับพี่น้องมาตำพริกแกงครับพริกแกงที่คั่วกลิ้งสูตรใต้นะครับพี่น้องเด้อสูตรคนใต้ครับ โอ้อยู่ผู้เดียวก็เก่าแหละพี่น้อง นี่มีอย่างเนี้ยครับนี่มันก็ที่มีตำแล้วล่ะครับขันกับวิธีก็คือมี อันนี้เขาเรียกว่า ไอ้อย่างเนาะพี่น้อง บัดนี้สมองเบอร์สมองเบอร์ได้พี่น้องนี่ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตะไคร้แล้วก็มี หอมหัวแดง พริกไทยดำเด้อพี่น้องเด้อ พริกไทยดำแล้วก็บักพริกแห้งพี่น้องเขามาโขลกครับด้วยกันนี่แหละครับพี่น้อง มาโขลกครับให้มันเป็นจังซี่แหละพี่น้อง คลุกเข้าตำเข้าไปมันก็ได้เป็นเครื่องแกง คันอยากให้มันหอมพี่น้องก็เอาใบมะกรูดนี่ละมาห้อยที่หลังได้พี่น้องเด้อ มีอย่างแน่กับข้าวก็ที่ไม่เป็นคั่วกลิ้งแล้วก็ ผัดเผ็ดพริกหยวกใส่ปลาหมึกอีกอันนึงก็คือขาดไม่ได้คือ ไข่เจียวพี่น้อง อันนี้ผมหั่นนี่ก่อนเด้อ หั่นนั่นนี่ก่อนใบมะกรูดก่อนหั่นใบมะกรูดกัน เอาแบบภัตตาคารก็ได้หรือว่าแบบภัตตาคารก็ได้พี่น้อง หั่น เป็นฝอยนี่ละพี่น้อง หั่นเป็นฝอย ยิงสีไทยก็เหรอพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ มื้อนี้ว่า มีหลานนะเด้อพี่น้องเอ้ยหลานก็ไปแล้วล่ะ มื้อนี้ไปไทยบ่งามบ่หยังกันไปว่ากันเด้อพี่น้อง แต่ที่ว่าบ่าวทลาบ่มีมืออาชีพแบบมันมือสมัครเล่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดได้เนาะไปส่งผู้เบา บ่าวใต้มาครับ ก็สิเหลือแต่บ่าวทลาละบัดนี้โอ้ยเหงาแล้วพี่น้องเด้อนี่ ได้โทรคุยกันบ่ว่าซั่นได้คุยกันอยู่พี่น้อง ยังบ่ได้งานหรอกครับพี่น้อง ยักที่ว่าจังไดแต่ว่ากันเอา เดี๋ยวว่างๆบ่าวทลา ก็สิได้ลงไปกรุงเทพอีกแล้วครับพี่น้องป้องไป ลงไปหาหลานแล้วครับเพิ่นมาจากคุณอ่ะ 1,000 กิโลพี่น้องพี่น้อง บ่าวทลาก็ยากเฮ็ดจังไดเนาะ บ่มีงานพี่น้องอยู่นี่ก็ได้ เมื่อกี้บ่าวทลาถึงว่าสิมีงานให้เขาเพิ่นเฮ็ดนี่ล่ะ เขาก็เลยว่ามาอยู่นำบ่นี่มันเป็นจังไดล่ะครับมันไปบ่ได้ครับงานมันไปนำกันบ่ได้ มันไปบ่รอด มันก็ต้องแยกย้ายกันครับ ที่เอาเพิ่นไว้ก็เฮาก็บ่มีอัน เขามีน้ำมีอูให้เพิ่นอยู่เนาะ เงินเดือนก็บ่มีวัยรุ่นก็ต้องกินต้องใช้คือกัน บ่ว่าลูกเพิ่นลูกโตครับ มันก็เว้ากับพ่อแม่เขาแล้วล่ะครับแต่ว่าพ่อแม่เขาก็ ทางภาคใต้ก็เบิ่งเด้อครับเด้อ บ่าวใต้ผู้ใดอยู่ทางกรุงเทพฯ มีการมีงาน ฝากครับ ฝากร้านนั่นละ เด็กใต้ไฟแรงครับ มีหยังคือได้คบเด็กใต้ครับ สมัยบ่าวทารานั่นแหละครับ ที่เว้าบ่าวทาราเคยไปอยู่ใต้ 5 ปีพุ้นล่ะครับ ก็เลยได้มีพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย ไปอยู่พุ้นกับบ้านเพิ่นคือบ้านโต สมัยอาศัยเพิ่นอยู่พุ้นล่ะครับ เพิ่นก็ดีดีเด้คนใต้ครับ น้ำใจเพิ่นนี่ฮักจริง น้ำใจคนใต้นี่สุดยอดจริงๆครับ ยอมรับเลย พี่น้อง อยู่นำเพิ่นนี่จนพู้นแล้ว กินบ่ได้เบิดครับ อาหารใต้ คือมักอาหารใต้นี่นะครับ ผมมักเผ็ดๆ ได้อยู่นำเพิ่นได้ครับ อาหารสูตรใต้ต้องเผ็ดไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ มันคาว เพิ่นว่า อย่าเอาเลือดใส่นำเด้อว่าซั่นบ่าวทารา <laughs> ระวังมือแนวซั่นครับ ครับพี่น้อง ไข่เด้อพี่น้อง มาหั่นไข่เด้อกันบาดนี้ แล้วต้องไปคั่วอีกเด้อ ตะไคร้ต้องไปคั่วเด้อพี่น้อง ไปคั่วครับ ต้องไปคั่วมันก่อน อยู่นำเพิ่นหลายก็เลยได้ติดอาหาร ได้สูตรเพิ่นมานำแน่ล่ะครับ แต่มากินอยู่บ้านก็ยังมักคือเก่าครับ คั่วกลิ้งนี่ คั่วกลิ้งกับหมูหวานพี่น้อง ผมน่ะติดหมูหวานแซ่บ หมูหวานคนใต้เพิ่นนี่ โอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง เพิ่นเอาพวกไอ้สามชั้นแต่ไปมาให้คั่ว บ้านเฮานี่ หมู เพิ่นเอาน้ำตาลโตนดพุ้นเด้ น้ำตาลโตนดเด้มาเฮ็ดอ่ะ บ้านเฮาเอาน้ำตาลอ้อย มันบ่แซ่บ ใส่ โอ้ คันงานศพนี่ มีแต่นี่แหละครับ คั่วกลิ้งกับอันหมูหวาน แล้วก็อันผักเพิ่นก็ได้เป็นอัน เนี่ยเหรอ คล้ายๆเฮากินสเต็กมันสิมีอัน บักแตง บักพริกเห็นไหมครับ อันเปรี้ยวหวานหน่อย ใส่น้ำส้มกับน้ำเชื่อมหวานนี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดอ่ะ ครัวเลยพี่น้องบัดนี้ พาพี่น้องไปเข้าครัวเลย โอ้ ลืมหั่นหยวกก่อนพี่น้อง หั่นหยวกก่อน หั่นหยวกไปอีก ผัดอีกเมนูหนึ่งเลยพี่น้อง พี่น้องป้องปาย ขอบคุณเด้อครับ ทุกคอมเมนต์นั่นแหละครับ บางคนก็สงสัยบ่าวทาราเฮ็ดงานหยังนั่นแหละครับ เห็นทรงผมก็บ่ต้องว่ากันเนาะ นั่นมันเป็นน่ะ อีกอันหัวขวนหนึ่งหรอกพี่น้อง แต่ว่าใจพี่น้อง ใจบ่าวทารานี่ อยู่แบบบ้านๆพี่น้อง เมื่อยล่ะพี่น้องคือกันล่ะ โอ้ สู้ไป โอ้ แมงวันกันหลายพี่น้องเอ้ย บ่าวทาราก็สู้เอา ทั้งเจ้าทั้งนายนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ใดก็ได้ งานราชการบางเทื่อก็บ่แม่นว่าสิสะดวกสบายครับพี่น้อง ซุหม่องก็มีอุปสรรคเบิดล่ะครับ ต้องอดเอาครับ หน้าที่ไผหน้าที่มันครับ เฮ็ดไปก็บ่าวทาราก็เดินทางผิดในการใช้บริหารเงินครับ สมัยมีเงินก็ใช้ฟุ่มเฟือย พอล้มละลายเข้ามาปุ๊บ นี่แหละครับพี่น้อง ก็เป็นคนจังซี่แหละครับ บัดนี้รู้แล้วครับ ชีวิตรสชาติครับ ชีวิตรสชาติของคำว่าล้มละลายเป็นจั่งใดครับพี่น้อง นี่เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้อง เนาะ พี่น้องเอ้ย ครั้งหนึ่งครับ เคยอยู่จุดตรงนั้นแล้วก็ล้มลงมาก็เป็นซี่แหละครับพี่น้อง ฝากไว้ครับ เป็นบทบาทบทเรียน อันใดบ่ดีก็คือว่านั่นแหละครับ สิ่งดีๆก็สิมาเว้าสู่ฟัง อันบ่ดีก็สิเว้าคือกันแหละครับพี่น้อง ไปเข้าครัวบัดนี้พี่น้อง ส่วนเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดเมนูสามอย่างผู้เดียว เอา นี่ครับ ทอดไข่ ทอดไข่ก่อนพี่น้อง ได้ที่แล้ว ตีไข่แล้วก็จวดจ้าดเลยพี่น้อง ไฟแฮงก่อนตอนแรก ให้มันเป็นอันนี้ดีครับ บ่มีหยังหลาย สูตรได้ สูตรไผสูตรมันพี่น้อง ใส่รสดีกับไอ้ซอสเท่านั้นแหละครับ บ่ใส่ผงชูรสครับ เอาครับพี่น้อง จวดจ้าดนะครับ มันจั่งฟู ไฟบ่แฮงบ่ฟูเลยพี่น้อง คนผู้บ่าวผู้สาวเอากันใหม่ๆ เฮ็ดไข่บ่เป็นก็มีเด้ <laughs> อยากได้แต่เมีย อยากได้แต่ผัว แต่ว่าเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นก็มีพี่น้องเอ้ย นะครับ เอาว่ากันไป บ่พาดพิงผู้ใดหรอกครับ เว้าสู่ฟัง บ่เว้าก็บ่ได้ม่วน บ่ได้หัว บ่ได้ซากันเนาะครับเนาะ เอา นี่ครับ มันก็ฟูงามๆนี่แหละครับพี่น้อง อยู่ใต้ก็บ่มีหรอกครับ ไอ้น้ำมัน ไอ้หมูน้ำมันน่ะ เขามีแต่น้ำมันปาล์มครับ พวกนี้ใส่กันครับ พี่น้อง หอม โอ้ย ไข่บ่าวทารา หอมครับพี่น้อง พู้นนะครับ เบิ่งเอาโลด ผู้ใดเห็นน้ำลายอึ๋งเดือกๆครับพี่น้อง บ่าวทารา ป๊าด หน้าตาก็ยังดี เฮ็ดกับของแซ่บอีก โอ้แล้ว ยังได้เป็นอิสระเนี่ย มันนั่นได้เมียสี่ครับพี่ <laughs> แต่ว่าบ่พอนะครับ บ่ได้ผู้เดียวก็บ่แฮงแล้ว โอ้ คาดบ่ ปากเปียกครับ จ่มจังซี่แหละครับพี่น้องเนาะ นี่ เอา ต่อไปก็สิเป็นนั่นเมนูปลาหมึกเด้อพี่น้อง คั่วปลาหมึกไปครับพี่น้อง จวดจ้าดเลยพี่น้องเอ้ย บางคนว่าสลา บ่าวสลาซื้อมาอย่างเดียว อันซื้อแต่พวกวัตถุดิบนี่แหละครับ แต่ว่ากับข้าวเนี่ยบ่ได้ซื้อครับ ต้องมาเฮ็ดครับกับข้าวนี่ อยากรู้ว่าบ้านใกล้ทะเลเด้ ปลาหมึกสดๆ แต่พี่น้อง ก้อยกินสู่พี่น้องเบิ่งเลย ก้อยปลาหมึกครับ เอาพี่น้อง นี่ ได้ที่ยังไงแล้วก็หยดน้ำลงอย่างน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอา น้ำก็เป็นวงแล้วพี่น้อง ใส่มันมีสีสันเนี่ย ซีอิ๊วดำหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ ผัดกันไปก็จะได้เป็นน้ำดำๆ นี่แหละ นี่แหละครับ บ่แม่นน้ำปลาหมึกเด้อ น้ำซีอิ๊วดำเด้อครับพี่น้อง จากนั้นก็มาปรุงเครื่องปรุงครับพี่น้อง นี่รสดีคือเก่าล่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ดอกครับ รสดีครับ นี่ครับ รสน้อยต่อไป แถม แถมเนาะ <laughs> เอา ขาดไปนี่ก็คืออันเติมรสผงน้อยๆ ครับ พี่น้อง ผงนัว ผงนัว อ่ะ นี่พวงนะ แล้วก็ฮอตซอส ซอสนะครับ คาคุมิ นี่แหละครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ บ่ได้โฆษณาชื่อยี่ห้อเพิ่นดอก นี่ครับพี่น้อง เอาแต่ความแซ่บโลด กะตวงบ่เป็นหรอกครับพี่น้อง บ่แม่นน่ะเชฟกระทะครับ อันนี้เล็กน้อยครับ มาเล็กน้อยเด้อครับเด้อ อ่ะ ได้ที่ครับ ได้ที่ก็มาคลุกเคล้าเข้าหากันนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับ นี่แหละครับ เบิ่ง นี่ครับ อ่ะ ไป ประเดี๋ยวต่อไปเมนูคั่วกลิ้งเลยพี่น้อง ใส่น้ำมันพืชจักหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ นี่เป็นคั่วกระทะครับ แล้วเอาเครื่องแกงเฮาครับ เครื่องแกงเฮามาคั่วครับ ไฟอ่อนหน่อยเนาะ ไฟอ่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ มาผัดครับ บ้านเฮาก็บางคนก็ลาวๆ ก็เอิ้นข้าวคั่วนี่ละ ในไทยก็มาผัด เสร็จแล้วก็ถ้ามันติดมันแข็งเฮาก็น้ำหล่อลื่นครับ บ่แม่นน้ำลายเด้อครับ นี่แหละครับพี่น้อง น้ำใส่หน่อย น้ำแกงเป็นหลอดครับพี่น้อง นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องมันแข็งอะไรกันรอไปเรื่อยครับพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆเบิ่งกับประมาณ กันเผ็ดบ่พอกับใส่อีกครับพี่แกงอ่ะ ครับ บาสครับไม่ได้ใส่เบอร์เดอร์ในตำในโคกนะเอาไปกินมือไม้กันครับ ผัดเช่เช่เลยพี่น้อง ได้ พี่น้องได้ที่แล้วบัดนี้ ฉันขึ้นจมูกไม่ใช่แสดงว่าได้ที่พี่น้องเอาหมูพี่น้องหมูใส่ครับ หมูผัดต่อไปครับ ก็ผัดให้มันสุกด้วยหมูครับนี่ นี่แหละครับเออโดนขวดกิ้งครับ กิ้งไปกิ้งมา น้องกินเพียงโอ้ยพี่น้อง พี่น้องเด้อ ใส่น้ำขัวเข้าไปใจเย็นนะครับพี่น้องจากนั้นก็ใส่ตามด้วย ตะไคร้ด้วยพี่น้องโหยเข้าไปครับโหยครับใบมะกรูดที่หลังครับ ใบมะกรูดที่หลังอ๋อ นี่ ครับมาผัดอีกที่ต่อพี่น้อง นี่แหละ ที่เมนูพี่น้องรอคอยว่าบ่าวไทยขัวกิ้งเป็นบ่สั่นนี่แหละอาหารใต้ขัวกิ้งนี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องกับบีบเครื่องปรุงกับบีบผงชูรสครับมากหน่อยมากหลายใส่ลงไปครับพี่น้อง ตามด้วยรสดีนะพี่น้องเด้อ รสดี ขาดไปคือเกลือครับเกลือกับน้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลใส่น้ำพร้อมครับน้ำตาลน่ะ ครับ โอ้แต่เฮียย่อยเฮียซับพี่น้องนี่แหละ น้ำเสียบต้องอดทนเอา น้ำตาลช้อนหนึ่งครับแล้วก็ โห้ยน้ำตาลอีกน้อยหนึ่งครับโห้ยหนามจะน้อย ครับ เดี๋ยวค่อยมาชิมกัน ครับนี่นะครับน้ำที่ออกที่แล้วครับ โอ้ย เอา จากนั้นเสร็จแล้วก็ได้กลายเป็นห้อยหนาด้วย ไอ้ ใบมะกรูดด้วยพี่น้องนี่นะครับ นี่น้ำมันเกิดออกมาสิแหละครับ หัวมันแห้งครับเอาแต่พ่อกันตอนกินรถพี่น้อง นี่ ห้อยเข้าไปครับพี่น้อง นี่ ห้อยหนาจังน้อยครับนี่แหละ เครื่องเทศมันยังแซ่บครับพี่น้องอ๋อ นี่ พี่น้องขวาอยู่น้ำมันแห้งพอดี เอาสำเนียงเราพี่น้องบัดนี้จะถ่ายกินแล้วครับ น้ำมันแห้งบ่แม่นน้ำมาจอได้พี่น้องขวากินคือน้ำมันต้องแห้งอีหลีครับ ครับ น้องโอ้ยเมนูสามพี่น้อง อันนี้คั่วกลิ้งอันนี้อาหารไทยก็ผัดปลาหมึกใส่พริกหยวกอันนี้ก็ไข่เจียวครับโอ้อันนี้ก็ข้าว <laughs> นี่ก็ผักนะครับ โอ้ เว้าไทยอะไรก็เก็บกกลิ้น <laughs> นะพี่น้อง กินซ้อนร้อนกลาง อู้ ไอห่วยพี่น้อง นี่บ่าวสลามักจังซี่ล่ะ โอ้ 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 พี่น้อง มาเลยเหรอ เรื่องเหรอ มันสุดยอด พี่น้อง อย่าฟ้าวป่วย อย่าฟ้าวเจ็บ อย่าฟ้าวหยังเด้อ ให้พ้อบ่าวสลาสิกับข้าวคั่วกลิ้งสู่กินพี่น้อง ชอบ เจ็บปากพี่น้อง กินก็เข้าใจเลยพี่น้อง แซ่บ นี่แหละ หลังจากที่บ่าวสลาเฮ็ดกับข้าวใต้เป็นประวัติกับท่านนั่นแหละ หลายหลายอย่างพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าไปเรื่อย ประวัติอ่ะ เหมือนทาง คือไข่เจียว หรือว่ากินมาครบสูตรเลย เข้ากันเลยพี่น้อง คั่วกลิ้งนี่ ส่ำแจ่วพุ้นเด้พี่น้อง ส่ำแจ่วน้ำพริกกะปิพุ้นเด้ บ่ต้องตำแจ่ว บ่ต้องเฮ็ดอิหยังพี่น้อง บ่าวสลากินมุมมามซื่อล่ะ กินในเมืองบ่ค่อยเป็นพี่น้อง บ่ค่อยอิ่มหรอก ไปตัวกินน่ะ ส่วนรวดเลยล่ะ เป็นบ่าวสลาบ่สนใจครับ เนี่ยแตกเนี่ยจานพี่น้อง มาเลย มาเลย ปลาหมึก คั่วกลิ้ง แล้วสามพี่น้องรวมกันโลด ให้ใส่กันโลดพี่น้องเลย เนาะ บ่เข้าใจ มาคักเลยผม บ่ผมเมื่อกันหรอกพี่น้อง เพราะมันสู้ละ หน่อย ฟ้าวเจ็บฟ้าวป่วยอ่ะ พักก่อน ดูกันพี่น้อง หมักใส่กับมือเลย ข้าวก็ฮ้อนๆ อ๋อ บ้างไป ช่างแม่น คือฮ้อนวะ ครับ ครับ ลองหนึ่งก่อน การกินเนี่ย ปัวหัวปัวมดไปเนี่ย ดันเข้าไปเด้อ ดันบ่ได้พี่น้อง บางคนกินบ่เป็น เอ้า พี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้ว คำบอกคำจาคำใดบ่ถูกอกถูกใจพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ หากผู้ใดมักหรือว่ากดไลค์กดซับสไครบ์ผู้บ่าว บ่าวธารา Channel ผู้นี้นะครับ กดติดตามได้ด้วยครับเด้อ ตอนนี้ก็ <coughs> ได้หมู่พอ 70 แล้วครับตอนนี้ ขาดอีกสองคน ขอบคุณหลายครับที่ติดตามครับพี่น้อง ตามรับชมบ่าวธารานะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนครับ ให้ผ่านพ้นโควิดไปด้วยดีครับ ให้มีสุขภาพแข็งแรง อนามัยดีสู่ผู้ทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ บ่าวธาราต้องลาแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ